สวัสดีครับท่านที่ชมรายการชีวิตที่มีค่าวันนี้ ผมโกมินทร์ มณฑาก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นักฟุตบอลเยาวชนของตำบลคลองพิไกรอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร เริ่มแรกที่ผมรู้ข่าวจากนักฟุตบอลรุ่นพี่ของน้องที่กำลังจะสัมภาษณ์ ที่อยู่หน้าวิดีโอนี้ เขาบอกว่า ม่อนชื่อเล่นเขาชื่อม่อนว่าไปติดสโมสรจะไปคัดตัวที่ สโมสรบางกอกกล๊าส เอฟซี ตอนแรกผมบอกอืมซ้อมดีแล้วเหรอจะไปผมก็ไม่เชื่อแต่หลังจากนั้นผ่านมาอีกไม่กี่วันผมก็ได้ข่าวว่าเขาติดแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ได้รู้จักเขาว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนยังไงเราจะมาทำความรู้จักกันเลย สวัสดีครับหนู
สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเด็กชายอาทิตยาครับ
อาทิตยับหนูเป็นคนเกิดที่ไหนเนี่ย
ที่ขอพิไกรครับ
ตำบลคลองพิไกรแล้ว เรียนหนังสือชั้นอนุบาลประถมที่ไหน
ที่ขอพิไกรครับ
ที่คลองพิไกรนะ เรียนอนุบาลแล้วก็มาเรียนประถมคลองพิไกรตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็
เรียน ดนานุกูลพันใต้ป สามครับ จบปสาม
อ๋อแล้วก็มาต่อที่นี่
ครับ
อ๋อ แล้วมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะ
สองคนครับ
สองคนแล้วเป็นคนโตหรือคนเล็ก
คนเล็กครับ
คนเล็กอ๋อแล้ว เออเรา เริ่ม สนใจ ฟุตบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็
ประมาณ
ชอบมาตั้งนานครับ
ก็มาตั้งนานนะ
ครับ
พ่อบอกให้เล่นหรือว่าเราไปเล่นเอง
เล่นเอง
เล่นเองใช่ไหมอ๋อ เล่นตอนแรกก็เล่นที่โรงเรียนประถมบ้านบึงพิไกรก่อนเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับโรงเรียนประถมบ้านบึงพิไกรอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ตำบลพรานกระต่ายอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็นี้ก็ถามต่อนิดก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องฟุตบอลต่อ อ่าน้องอาทิตย์ระยับนี่ พ่อแม่ประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ค้าขายรถเก่าครับ
ค้าขายของเก่าอ่าแล้วรถเก่านะ
ครับ
อ่าแล้วก็ตอนที่เราไปเล่นฟุตบอลแล้วพ่อแม่เขาห้ามไหม
ไม่ครับ
ไม่ห้ามนะ อ๋อไม่ห้ามแล้ว ตอนที่โรงเรียนประถมบ้านบึงพิไกรเราจบอ่าป หกนะ
ครับ
แล้วเราไปเรียนต่อโรงเรียนมัธยมที่โรงเรียนอะไรเอ่ย
ที่ไกลวิทยาครับ
พิไกรวิทยาก็อยู่ที่ตำบลคลองพิไกรเนาะ
ครับ
อยู่ที่ตำบลคลองพิไกรอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร แล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไร
มสามครับ
มสามมัธยมศึกษาปีที่สาม ตอนที่อยู่ประถมเนี่ยครูอะไรเป็นคนสอนฟุตบอลเป็นคนแรก
ครูสถิตครับ
สถิตนามสกุลอะไรครับ
ลืม
ลืมนะอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่านามสกุลอะไรลืมแล้วก็ พอเข้าประถมนี่มีเพื่อนเล่นอ่า มีไอ้ครูสอนฟุตบอลกี่คนที่โรงเรียนประถมบ้านบึงพิไกร
คนเดียวครับ
คนเดียวใช่ไหม แล้วก็พอไปเรียนมัธยมนี่มี อาจารย์อะไรสอน
อาจารย์ดิเรกคำชำครับ
อ่าอาจารย์เดชคำชำอ่าหรือว่าอาจารย์ปอน แล้วเรารู้ข่าวได้ยังไงว่าสโมสร บางกอกกลาส เอฟ ซี เขาเปิดรับสมัครคัดตัว
อาจารย์ที่โรงเรียนเขาประกาศหน้าเสาธงครับ
เขาประกาศหน้าเสาธง
ครับ
จังหวัดอะไรที่เขาเปิดรับที่เราไปคัดตัว
ระยองครับ
จังหวัดระยอง
ครับ
โอ้โหระยองไกลเนี่ย เรา ทำไมเราถึงไกลๆทำไมเราถึงกล้าไปเราบอกพ่อหรือว่าพ่อบอกให้เราไป
ก็ขอพ่อไปครับ
บอกพ่อไปเขาก็อาสาไปส่งให้
ครับ
อ๋อแล้วมีเพื่อนไปกี่คน
สามครับ
สามคนอ่ามีชื่อเด็กชายอะไรบ้างจำได้ไหม
ครับ เกียรติศักดิ์ศรีเดชครับ
อ่าเกียรติศักดิ์ศรีเดชหรือว่าจอน
และ ครับ
แล้วก็อีกคนชื่ออะไร
แล้วก็นฤเบศหมวดตโนด
ณฤเบศมวลตโนด
ครับ
นฤเบศนี่เรียนอยู่ที่ไกรวิทยาด้วยกันปะ
ครับ
เรียนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
อ๋อแล้วนฤเบศมวลตโนดเขาอยู่ แล้วเขาติดไหมครับทางนี้
ไม่ติดครับ
อ๋อ เอ่อตอนที่ไปคัดตัวที่ระยองอ่ะ การเดินทางเป็นยังไงบ้างไปเดินทางตอนเช้าหรือว่ากลางคืน
ตอน เช้ามืดครับ
เช้ามืดฮะโอ้โหนั่งรถหมูครึ่งวันกว่าเมื่อหรือกว่า
ก็ประมาณวันนะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสไปถามผู้ปกครอง ว่านั่งรถไกลๆแค่ไหนอย่างไรแล้วตอนนี้มาถามน้องอาทิตย์ระยับต่อ ตอนที่ไปคัดตัวทีแรกอ่ะเรา นึกยังไงว่าจะติดหรือไม่ติดเคยคิดไหม
ก็ ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องไปวัดกันเนี่ย
รู้ ครับ
อ๋อแล้วตอนไปทีแรกมีคนมาคัดตัวกี่คนนะที่ระยอง
สี่ร้อยกว่าคนครับ
ที่ร้อยคนเหรอ
ครับ
ที่ร้อยคนนี่เขาแบ่งเป็นทีมได้ทั้งหมดประมาณกี่ทีม
สี่ห้าทีมครับ
สี่ห้าทีมเหรอ
ครับ
โอ้โหแล้วเขาหมุนเวียนผู้เล่นตลอดเลยป่ะ
ครับ
อ๋อ
ใครเล่นดีก็จะเปลี่ยนไปเป็นทีมทีมทีม
แล้วตอนที่เราไปคัดตัวเนี่ยเขาเปลี่ยนเราจากทีมที่หนึ่งไปสู่ทีมโน้นทีมที่สามทีมที่สี่อะไรนี้เขาเปลี่ยนเราไปเป็นหรือว่าให้เราเล่นทีมนั้นไปเลย
เล่นทีมนั้นไปเลยครับ
อ๋อ เราเราต้องบอกอ่าครูฝึกสอนโค้ชฝึกสอนของบางกอกกล๊าสที่ระยองเนี่ยเราบอกเขาหรือเปล่าว่าเราถนัดตำแหน่งอะไร
ก็ตอนแรกเขาจะมีใบให้ลงชื่อครับ
ใบให้ลงชื่อสมัครมานะ
ว่าใครเป็นตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน
อ๋อเขาก็เอารายชื่อจากแผ่นนั้นไป รวมทีมให้
ครับ
แล้วมีจังหวัดอะไรบ้างที่ไปรวมทีมอยู่กับเราอะจำได้ไหม
โอ้เยอะครับ
เหรอมีแถวกำแพงไปบ้างไหมรุ่นสิบสี่ปี
ไม่มีครับ
ไม่มี
มีผมสามคน
เหรออ๋อ แล้วจังหวัดอื่นๆมีภาคเหนือภาคอีสานอะไรมีบ้างไหม
ไม่มีครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็อยู่แถวๆใกล้ๆระยองอะไรชลบุรีอะไรพวกนั้นป่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วใช้เวลาคัดตัวกี่ชั่วโมง
สองประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงต่อ อ วันนั้นวันวันทั้งวันเลยป่ะ
ครับ
อ๋อเราเล่นกี่ครั้งสองชั่วโมง
สามแมตช์ครับ
สามแมตช์แบ่งประมาณกี่นาทีก็ประมาณ
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าเลยเหรอเป็นฟุตบอลสิบเอ็ดคนหรือฟุตบอลเจ็ดคน
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเลยเหรอ อ๋อ สนามที่เขาใช้แข่งเป็นสนามยาวมาตรฐานเท่าสิบเอ็ดบอลที่เขาฟุตบอลสิบเอ็ดคนที่เขาแข่งทั่วไปเลย
ครับ
อ๋อ เสียงให้ดังหน่อยใกล้เข้ามาหน่อยก็เอเดี๋ยวเสียงจะไม่เข้า อ่า แล้วก็ พอคัดตัวเสร็จแล้วอ่าหลังจากนั้นเรากลับบ้านเลยหรือว่ารอฟังผล
เขาคัดเสร็จก็เขาประกาศนะครับ
เขาประกาศเลย
ครับ
อ๋อว่ามีใครติดมั่งอะไรเด็กชายอะไรอะไร
ครับ
ครั้งแรกเลยเขาประกาศติดกี่คน
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเหรอ อ๋อไม่มีตัวสำรองสิบอ่าสิบเจ็ดสิบแปดคนตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ครับ
เอาตัวจริงสิบเอ็ดคนเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วสิบเอ็ดคนนี่เอ่อมีจังหวัดกำแพงไม่มีสิบสี่อายุสิบสี่
ไม่
เออ หลังจากนั้นเรากลับบ้านเลยหรือว่าพักอยู่กับพ่อที่ระยองก่อน
ก็กลับเลย
กลับเลยเหรอ
ครับ
อ่าแล้วเขามาเปิดคัดตัวอีกทีวันที่เท่าไหร่หลังจากนั้นอีกประมาณกี่วัน
ก็ อ๋อเดือน เดือนเป็นเดือนครับเดือนกว่า
เป็นเดือนเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อเปิดตัวคัดอีกแล้วเขาบอกไหมว่าให้เราไปอีกทางสโมสรเขาเขาบอกไหม
บอก
บอกให้ไปอีกใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วหลังจากที่ไปอีกแล้วกระบวนการคัดตัวอะไรเขาทำเหมือนที่ระยองไหม
เหมือนครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วเราเจอทีมที่แข็งกว่าไหม
ก็มีมั่ง
แล้วตอนที่อุ่นเครื่องที่ระยองเราชนะทุกแมตช์เลย
ครับ
ทุกแมตช์เลยเหรอทีมเรานะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วแล้วที่อ่าไปคัดตัวครั้งที่สองที่ปทุมใช่ไหม
ครับ
ปทุมธานีแล้วเราผลการทดสอบฝีเท้าอะไรเนี่ยเราก็ยังชนะทีมที่ทดสอบด้วยกันเหมือนเดิมป่ะ
ครับ
เหมือนเดิมเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วก็ หลังจากที่เขาประกาศผลที่ปทุมแล้ว เขาบอกว่ายังไงบ้างจะให้สวัสดิการเรายังไงจะให้เราเรียนหนังสือที่นั่นหรือว่าให้เรา ไปคัดตัวไปฝึกซ้อมยังไงเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ไปเรียนที่นั่นเลยครับ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนสตรีวิทยาสองครับ
อ๋อโรงเรียนสตรีวิทยาสองอ๋ออยู่ที่ปทุมหรือว่าอยู่ที่นนทบุรี
อยู่แถว กรุงเทพครับอยู่แถวลาดพร้าว
กรุงเทพ อ๋อแถวลาดพร้าวไหม
ครับ
อ๋อโรงเรียนก็มีกี่ชั้นล่ะ
อืมไม่รู้ครับ
อ๋อแล้วเรา เขา ออกค่าใช้จ่ายให้หมดนะพวกค่าเทอมค่าหอพัก
ครับฟรีทุกอย่างครับ
ฟรีทุกอย่างนะ
ครับ
ค่าอาหารก็ฟรี
ครับ
ค่าเทอมก็ฟรี
ครับ
เออก็เป็นสวัสดิการที่ดีเหมือนกันนะ แล้ว เขาจะให้เราไปเรียน ช่วงเปิดเทอมนี้พอดีฮะ
ครับ
วันที่เท่าไหร่
สิบสองครับ
วันที่สิบสอง พอวันที่สิบสองแล้วเราต้องไปพักอยู่โน่นแล้วป่ะ
ครับ
เป็นหอพักเก็บตัวนักกีฬาหรือว่าหอพักนักเรียนนักศึกษา
เก็บตัวนักกีฬา
อ๋อที่เก็บตัวนักกีฬาอยู่ที่สโมสรหรืออยู่ที่โรงเรียนหอพักอ่ะ
อยู่ที่ หอโรงเรียนครับ อยู่
ที่โรงเรียน
อยู่แถวๆที่ซ้อมครับ
อ๋อใกล้ๆที่ซ้อมนะ
ครับ
อ๋อก็คงจะเป็นสนามฝึกซ้อมของเขาเด็ก
ครับ
อ๋อ แล้ว ใจเราชอบใครนักฟุตบอลทีมชาติไทยใจเราชอบใคร
ก็ รีซอร์
รีซอร์ฮะ
ครับ
โอ้โหรีซอร์ก็อยู่ทีมเดียวกันเจอกันแน่เลยงานนี้ <laughs> แล้วสมมติว่าลุงลุงคิดว่านะถ้าเราขยันฝึกซ้อมนะไม่แน่นะเราอาจจะมีสิทธิ์ ติดชุดใหญ่เขาก็ได้นะไม่แน่เพราะว่าชุดสิบเก้าปีบางคนฝีเท้าก็เล่นชุดใหญ่กันก็มีเหมือนกัน ถ้าอ่ารุ่นสิบสี่ปีเขาแข่งตอนนี้มีรายการอะไรใหญ่ๆที่เขามีโปรแกรมรออยู่ไหมหรือยัง
อุ่นเครื่องครับบุรีรัมย์ครับ
อุ่นเครื่องบุรีรัมย์รุ่นสิบสี่ปีเหรอ
ครับ
วันที่เท่าไหร่ เขาบอกไหม
ไม่ได้บอกครับ
อ๋อ อุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์โอ้โห นี่ขนาดอุ่นเครื่องนะเนี่ย <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยมันแน่เลยงานนี้ แล้วหลังจาก ที่เราไปอยู่นั่นแล้วเวลามีรายการแข่งขันอะไรเขาปฐมนิเทศเราว่ายังไงบ้างว่า เมื่อเราไปอยู่นั่นแล้วจะมีรายการอะไรไปแข่งยังไงเขาบอกมั้ยไหมว่ามีรายการอะไรบ้าง
ไม่ได้บอกอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้บอกใช่ไหม
ครับ
แต่ลุงคิดว่าน่าจะมีพวก Prime Minister ครับ ระดับทั่วประเทศเนี่ยครับมีทุกจังหวัดเลยนะอาจจะเป็นพวก กีฬาเจ็ดสีเขามีรุ่นสิบสี่ปีไหมเจ็ดสีมีไหม
ไม่มี
ไม่มีมีแต่รุ่นกี่ปีสิบแปดอ่ะ
มาสิบแปดครับ
อ๋อกีฬาเจ็ดสีอ๋อ แล้วคราวนี้ นักฟุตบอลไทยเราชอบรีซอร์ แล้วตอนที่เขาไปอบรมเราที่ปทุมเนี่ย เขามีทฤษฎียัง มีไหมทฤษฎี
ไม่มี
จับลงทดสอบกันเลยเนี่ย
ครับ
อ๋อเอาความสามารถเฉพาะตัวที่มีกันอยู่แต่ละคนนะนะ
ครับ
อ๋อตอนนี้เดี๋ยวเรา จะให้ท่านผู้ชมได้ รู้จักกับผู้ปกครองว่า ทำไมจึง พาลูกไปไกลเหลือเกิน ตอนนี้ขอเชิญผู้ปกครองของอาทิตย์ระยับนะครับ นั่งคู่กันเลย สวัสดีครับ
ครับดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนายแมนระยับครับ
นายระยับแล้วตอนที่รู้ข่าวทีแรกอะว่าลูก ว่าพ่อไอ้ทางครูโรงเรียนพิการวิทยาอาจารย์ดิเรกคำชำเขาประกาศให้ลูกชายไปคัดตัวรู้สึกยังไงจะขวางเขาไหม
เขาไม่ไม่ไม่ขวางครับเขาเขาชอบกีฬาอยู่แล้ว
อ๋อไม่ขวางนะ
ไม่ขวางครับลูกอยากไปก็ให้ไป
เออทีแรกเลยเขามาบอกว่ายังไงลูกชาย
ก็จะไปคัดตัวบางกอกกล๊าส
แล้ว
ครับ
แล้ว เขาบอกจังหวัดไหมว่าจังหวัดอะไร
อ่าครับมีเขามีใบ ใบใบมา
ก็ใบมาให้ว่าจังหวัดอะไรเนี่ย
จากครับชลบุรีบ้านแกง อยู่บ้านแกง
เอ่อ มาจากระยอง
ครับระยอง
แล้วตอนที่เรารู้ทีแรกไกลอย่างนั้นเราเคยนึกท้อไหม
<laughs> ไม่ไม่ท้อครับ
ตั้งใจเลย
ตั้งใจไป
โอ้
ตั้งใจไปเลย
โอ้เหมารถไปเหรอ
เหมารถไปครับ
ค่ารถไปขาไปเที่ยวเดียวเท่าไหร่เนี่ย
ขาไปเนี่ยมันไปกลับก็ประมาณสองหมื่นกว่าครับค่าค่าอยู่ค่ากินค่าอะไรครับ
สองหมื่น ตรงแรกนะ แล้วไปไปพักโรงแรมกัน
ขึ้นไปพักบ้านญาติ
บ้านญาตินะ
ครับเขาเขาอยู่ที่บันเพ
อ๋อพอมีบ้านญาติอยู่พอดีแล้ว ค่ารถโอ้โหไปกับสองหมื่นไป ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นตัวอย่างให้กับผู้ปกครองทั่วประเทศเลยเพราะว่าถ้าผู้ปกครองไม่ส่งเสริมผมเคยเห็นมาเพราะว่าบางที ลูกอยากจะได้สตาร์ทสักคู่ผู้ปกครองก็บางครั้งอาจจะเป็นฐานะทางเศรษฐกิจที่เขาไม่มีเงินกำลังพอกำลังเงินพอที่จะซื้อให้ลูกได้แต่ว่าต้องขอชมเชยเลยคุณพ่อของน้องอาทิตย์ระยับคือคุณแมนระยับนี่ เขามีจิตใจที่มองการไกลมาก แล้วตอนที่ไปคัดตัวที่แรกอ่ะคุณแมนรู้สึกยังไงบ้างคิดว่าลูกเราจะติดไหมหรือว่าวัดดวงอะไรเอา
วัดดวงครับ
เหรอ
ครับผลออกมาพอผลออกมา เขาจะไล่เป็น อย่างก็ประตูเขาจะคัดอย่างประตูแล้วก็มาแบ็ค
อ่า อ่า
แล้วก็มากองกลาง
อ่า
เขาจะบอกทีไล่ตั้งแต่ประตูมา
ว่าใครจะผ่านโอ้เพราะเพราะมันมีคัดหลายคนใช่ไหม
ครับ โอ้ ครับมีคัดหลายคน
ประตูนี่มีประมาณกี่คนทีมนึงอ่ะ
โอ้มันเขาเขาเขาจัดหลายทีมอะครับเขาประตูเขาก็สับเปลี่ยนกันไป
เป็นเป็นสิบ อ๋อ อ๋อเป็นแต่เขาต้องเอาคนเดียวนะ
ครับ
อ๋อ
เขาก็เอาคนเดียวเขาจะมีสองคนนะ
ประตูสองคน
อ๋อ
ประตูสองคนครับเขาจะคัดประตูสองคน
แล้วแม่น้องอาทิตย์ระยับเขาขัดขวางไหม
โอ้สนับสนุนเลยครับ
เหรอ
ครับ
ไม่ขัดขวางเลย
ไม่ขัดขวางเลยครับลูกอยากจะไปก็ไป
เออ เออดีเยี่ยมเลยผมเคยเห็นที่เอ่อแถวแถวบ้านเราตำบลคลองพิไกรอำเภอพานตาจังหวัดกำแพงเพชรบางทีทั้งพ่อทั้งแม่พาลูกไปแข่งที่โน่นบึงมานบ้าง แข่งที่อ่ารายการอื่นบ้างคราวนี้ ผมเห็นผมก็ชื่นใจตั้งแต่แรกแล้ว แล้วคราวนี้นี่ไประดับประเทศเลยเนี่ยโอ้โหถือว่า สุดยอดมากๆแล้วคราวนี้จะถามต่อว่า ตอนที่อ่าทางสโมสรบางกอกกลาเขาบอกว่าจะส่งเสียค่าเทอมค่าเรียนที่อยู่ที่กินหอพักอะไรอ่ารู้สึกอ่าดีใจไหมที่เขาออกแทนให้เราเลย
อ่าก็ดีก็ดีใจนะครับเพราะ
เออ
สวัสดิการเขาดีแล้วก็
เออ
อีกอย่างนึงก็ อนาคต ของลูก
เออตรงนี้สำคัญเลย
ครับของน้องม่อน
เอออนาคตเออตรงนี้สำคัญเลยผมว่า ถ้าผู้ปกครองหลายๆท่านมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลแบบนี้ผมว่าเยาวชนของชาติจะไม่พลาดไปติดยาเสพติดกันแน่นอนเลยตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แล้วก็พอ เอ่อลูกไปนั่นแล้ว ถ้ามีโอกาสนี่สมมติไปแข่งทางมสมกอกลางเขาแข่งรายการสิบสี่ปีแถวกรุงเทพบ้างแถวจังหวัดอื่นบ้างอะไรเงี้ยจะไปเที่ยวดูไหมถ้ามีโอกาส
ไปครับไปไปให้กำลังใจลูก
ไปเหรอ โอ้โหไปขนาดนั้นเลย
ไปครับ
โอ้โหแน่นอนนะ
แน่นอนครับ
แล้วสมมติว่าถ้าไปสมมติเมื่อกี้น้องอาทิตย์ระยับเขาบอกว่าเขาจะไปอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์เนี่ย ถ้าเกิดมีโอกาสจะไปไหมล่ะ
ก็ต้องดูจังหวะครับต้องดูจังหวะและโอกาส
ต้องดู ดูจังหวะงาน อ๋อดูงานส่วนตัวที่บ้านด้วย
ครับ
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่อุ่นเครื่องนะ อุ่นเครื่องก็เจอของแข็งแล้วคิดดูแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่างานนี้มันแน่นะ แล้วก็ถ้าเกิด ผมฝันไว้เล็กๆนะ ถ้าอายุสิบสี่ปีถ้าสโมสรบางกอกกล๊าสเอฟซีเข้าชิงเนี่ยอาจจะมีการถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดออกทีวีอะไรเงี้ยอ่าจะเป็นช่องไหนเราก็ไม่รู้เป็นโทรทัศน์ดาวเทียมหรือว่าฟรีทีวีเราก็ไม่รู้ แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยอ่าคนแมนระยับพ่อของน้องอาทิตย์เนี่ย คิดว่าอยากจะดูโทรทัศน์ที่บ้านหรือว่าจะไปที่สนาม ดูดูจังหวะ
ใจ ดูจังหวะครับแต่ใจที่ก็รอลุ้นลูกหน้าเวทีดีกว่าหน้าจอทีวีดีกว่า
อ๋อ อ๋อ เออ ผมว่ามันก็ดีนะ
ครับ
อ่าคนคนแถวบ้านเราเขาได้เห็นเนี่ย อ้าวนั่นลูกใครอ่ะอ้าวลูกแมนกับลูกโกเนี่ย เอาไปเล่นมาออกทีวีได้ไงเนี่ยเพราะว่าบางทีเพื่อนนี่เขามีเยอะฮะเพื่อนมัธยมก็มีประถมก็มี
ครับ ครับ
โอ้แมนเคยไปเล่นบอลเจ็ดคนกับเราที่บึงมานเนี่ยอะไรนะเฮ้ยออกทีวีได้ไงเนี่ยบางคนไม่รู้ประวัตินะว่าแมนไปคัดเอ้ยน้องอาทิตย์ไปคัดตัวกับบางกอกกล๊าสนะ
อ่า ครับ ใช่ครับ
อ่าอาจจะรู้เฉพาะเพื่อนในโรงเรียนแค่นี้ เออแต่เพื่อนนอกโรงเรียนบางทีบางคนอาจไม่รู้นะ เออผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลย แล้วก็ วันที่สนามเปิดเทอมที่จะไปส่งน้องอาทิตย์ระยับ
วันที่สิบสองครับ
วันที่สิบสองเนี่ย
ครับ
วันที่สิบสองเดือนพฤษภาเนี่ย
เดือนนี้ครับใกล้จะถึง
อ่าวัน อ่าวันนี้ก็วันที่หกนะ
ที่หก
วันนี้วันที่หกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเหลืออีกกี่วัน อีกห้าวันพอไปวันที่สิบสอง
ไปวันที่สิบสองไปไปรถมารับตอนประมาณตีสี่
สิบสองเช้า แล้วลง รถที่เหมาเข้าไป
ครับ
ตีสี่อ๋อวันที่สิบสองตีสี่แล้วไปนั้นเราต้องไปอยู่ อยู่โน่นกี่วันนะอ่าคุณพ่อของน้องอาทิตย์
ก็ ก็ก็ก็น่าจะวันเดียวก็กลับเลยครับไปพอไปส่งเฉย
อ๋อ ออกไปส่งให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ไง
ครับผม
วันหลังไปเยี่ยมจะได้ไปถูก
ครับ
อ๋อ ก็ดีนะผมว่าดีนะ แล้วก็เคยคิดในใจลึกๆไหมว่าลูกเราจะไปถึงขั้นไหนเคยนึกลึกๆเล่นๆคนเดียวแล้วเคยนึกไหม
ก็ก็ไม่ก็ไม่แน่ครับเพราะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเขาจะตัดสินยังไง
อ๋อ
อะไรเงี้ยทางโค้ชทางสโมสรเขาจะตัดสินยังไง
ดูการฟิตซ้อมของลูกนะ
ครับ
เขาต้องมีการทดสอบกันหลายขั้นตอนนะ
ครับ
แต่ผมคิดว่า ระดับหนึ่งเนี่ยเขาอ่าเขาคงจะอ่ามีความ อ่าเชื่อมั่นใน อ่าตัวของน้องอาทิตย์แล้วเพราะว่ากี่กิโลจากอ่ากำแพงเพชรไประยอง
โอ้โหหลายร้อยโลครับ
โอ้โห
หลายร้อยโล
เออผมว่าตรงนี้มันก็ชี้ให้ทางสโมสรก็เห็นว่าน้องอาทิตย์เนี่ยมีความตั้งใจ ขนาดใจยังไปอ่ะ
ครับ
เออ
ก็ขึ้นรถจาก ที่บ้านประมาณสามโมงเช้าไปถึงโน่นประมาณ หกโมงเย็นน่ะ
โอ้โห
ไปพัก ที่โน่นคืนนึงแล้วตอนเช้าก็ไปเลย
เก้าชั่วโมงโอ้โหไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดร้อยโลเท่าไหร่มั้ง
ครับประมาณนั้นแหละ
โอ้โห สุดยอดเลย ถ้าผู้ปกครองในประเทศไทยเป็นอย่างนี้เอ่อผมว่า บางครั้งฐานะทางเศรษฐกิจมันก็เป็นข้อจำกัดเขาเหมือนกันเนาะ
ครับ
เออเขาจะเหมารถไปเขาก็ไม่มีจะซื้ออุปกรณ์ให้ลูกก็ไม่มี อ่านี่จึงเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับน้องอาทิตย์ระยับถือว่าโชคดีมากที่ ผู้ปกครองสนับสนุน แล้วคราวนี้ ถามน้องอาทิตย์ต่อนั้นอย่าเพิ่งไปไหนคุณพ่อน้องอาทิตย์
ครับ
แม่เขาว่าไงบ้างที่ว่าหลังจากรู้ว่า เราติด การคัดเลือกการทดสอบแล้วแม่เขาว่าไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับ
นะ อ๋อ เขาไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรอาตามสบายนะครับเออ เขาไม่ได้ว่าอะไรฮะ เออ แล้วตัวน้องอาทิตย์เองเนี่ยคิดว่า เป้าหมายเล็กๆเนี่ย เรากะเรียน เรียนที่นั่นถึงชั้นอะไรหรือมันอยู่ที่สถาบันการศึกษาแห่งนั้นว่าเขามีถึงชั้นอะไรใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ใจจริงเราอยากเรียนเป็นอะไร นี่ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ครับ
อ๋อ ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้ก็เอา การอย่างน้อยการเรียนมันก็ต้องเริ่มอยู่แล้วเนาะ
ครับ
การเรียนมันเริ่มอยู่แล้วเพราะมันก็ต้องมีระดับมัธยม สี่ห้าหกไปต่อจากที่นี่ไปนี่เราจบมสามไปแล้วเนาะ จบมัธยมศึกษาปีที่สามไปแล้วที่พิการวิทยา
ขึ้น
ขึ้นมสามครับ
ขึ้นมสามใช่ไหม
ครับ
เพิ่งขึ้นมสามใช่ไหม
ครับ
โอ้โห อายุสิบสามย่างสิบสี่ด้วยสิบสี่เต็ม
สิบสี่เต็มครับ
อ๋อสิบสี่เต็ม อ๋อ แล้วเคยคิดนะสมมติถ้าเราติดชุดใหญ่เขาตอนที่อ่าตอนนี้อายุสี่อีกประมาณทั้งห้าปี ถ้าเกิดอ่าเราฟิตซ้อมร่างกายดีเล่นเข้าระบบเขาได้ ถ้าเกิดติดชุดใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดมีแข่ง มีแข่งกีฬาสิงห์ตำบลคลองพิไก่นี่จะมาเล่นให้หมู่สามไหมเนี่ย
ก็
<laughs> ไม่แน่
ถ้ากลับมาก็เล่น
อ่าถ้าว่ากันนะอ่าสโมสรบอกอ่าเล่นแค่ครึ่งสิบห้าทีสโมสรก็คงไม่ว่ากัน <laughs> อ่าก็
ก็กลัวเจ็บ
ผมว่าไม่มีใครเชื่อนะอ่าถามพ่อน้องอาทิตย์อะสมมติว่าอ่ากีฬาสิงห์ตำบลสมมติว่าอ่าตอนนี้อาทิตย์ระยับไปติดสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟซี ผมว่าทั้งสนามที่กีฬาสิงห์ตำบลผมว่าไม่มีใครเชื่อใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเขายังไม่รู้เพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะ
ครับ
นอกสนามไม่รู้อ่ะ
ครับข้างนอกไม่ค่อยรู้
ว่าไม่รู้รู้แต่เพื่อนๆเขานะ
ครับ
โอ้โหผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โดยส่วนตัวผมอ่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆกำแพงเพชรน้องอาทิตย์ระยับบอกว่ามีคนเดียวใช่ไหม
ครับ
อ๋อมีคนเดียว
แล้วก็มีอายุไม่เกินสิบห้าสิบสิบคนเอ้ยสองคนนะ
ไม่เกินสิบห้า
หก
เล่นรุ่นพี่เรา
สิบหก
เอออายุไม่เกินสิบหกครับ
อ๋อเล่นเล่นอีกทีมนึง
ครับ
อ๋อ
คนละรุ่น
รุ่นนี้
คนละรุ่น
อ่า
ละรุ่น
จังหวัดกำแพงเพชรมีไปสองไปพร้อมๆกัน เขาคงไปเรียนพร้อมกับเราเลย
ครับ
อ่า กลับมาถามพ่อของน้องอาทิตย์ระยับต่อ แล้วก็ ตอนที่น้องอาทิตย์ระยับอยู่ที่บ้านเนี่ย ถ้าเกิดเข้าไปเนี่ย เป็นปัญหาอุปสรรคกับการงานที่บ้านไหม
อ๋อไม่เป็น
พอเขาเรียนหนังสืออยู่แล้วฮะ
ครับ
อ๋อ
เขาเรียนหนังสืออยู่แล้ว
แต่ตอนนี้วกมาถามนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาสู่เรื่องฟุตบอลเนี่ยตอนนี้พ่อของน้องอาทิตย์ระยับ ทำอาชีพอะไรขอโทษครับ
ค้าขายรถไถ
รถไถ
ขับรถไถนารถอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเครื่องรถไถฮะ
ขับเครื่องรถไถ
เวลาไปส่งไปส่งที่ไหนบ้าง
ก็มีชาวบ้านเขามาซื้อที่บ้านนะครับ
เหรอไกลๆมีไกลๆมานะ
ครับ ก็มีมีไกลมีจังหวัดพวก พ่อค้าก็มีมารับจังหวัดเชียงใหม่ลำปางลงมาเรื่อยเลย
อ๋อแล้วอยู่ไกลๆเขารู้ได้ไงว่าเรา
รู้ครับเพราะเขาค้ามาค้ามานานแล้วครับเขาก็บอกต่อกันไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็ต่อต่อกันไป
โอ้โหมารับไกลขนาดนั้นเลย
ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็มีขาอยู่ต่างจังหวัดเยอะเหมือนกันนะ
ครับขา ขาขาอยู่ต่างจังหวัดเยอะ
ตอนนี้สินค้าของเอ่อพ่อน้องที่แรกคุณแมนนี่ไปรับมาจากไหน
ก็ซื้อตามชาวบ้านมีในหน้าเขาอย่างก็
มาเสนอขาย
เขาเขาอย่างก็ อีกคนนึงอยู่หมู่บ้าน บึงบอนเนี้ยถ้าใครเขาขายเขาก็มาบอก
อ่า อ๋อ
เขาก็มาบอกขี่รถมาบอกมั่งอะไรมั่ง
อ๋อแล้วก็รับซื้อแล้วไปขายต่อที
ครับแล้วก็มาซ่อมขาย ต่ออีกทีนะ
อืม อ่าแล้วเรียนไปเรียนช่างมาที่ไหนถึงทำ
เขาไม่ได้ไม่ได้เรียนนะครับเป็นก็เป็นปูปูปลาไปบางทีก็จ้างเขามาทำ
เนี่ย อ๋อแต่ก็ทำได้
แต่ก็ทำได้
อ๋อแล้ว เอ่อทำอย่างนี้มากี่ปีนะที่ว่าค้าขายเนี่ย
โหตั้งแต่ลูกสาวตั้งเล็กนะครับสิบแปดปีแล้ว
เนี่ย อ๋อ
ลูกสาวอายุสิบแปดแล้วครับสิบแปดปีพอดี
โอ้โหทำมานานแล้วลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเวลาเขามาสั่งซื้อเนี่ยเราไปส่งเขาหรือว่า
เขามาซื้อเองครับเขามาเลือกซื้อเอง
เหรอ
ครับ
อ๋อ
เขามาเลือกซื้อเอง
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะมีคนมาไกลๆก็ นอกจากค้าขายรับซื้อ รถไถหัวรถไถอะไรพวกนี้แล้ว มีทำอย่างอื่นเสริมไหมครับเนี่ย
ก็มีรถใหญ่นะครับ รถใหญ่
โครงรถหรือว่า
รถหกล้อเลยครับ
เครื่องรถเลยเหรอ
ตัวรถเนี่ยนะครับหกล้อ
เหรอ ขาย
สิบล้ออะไรเนี่ย
ขายทั้งคันเลยเหรอ
ครับ
เออแล้วอย่างนี้เรารับมายังไงขาย
ก็ไปซื้อชาวบ้าน
ซื้อมาอ๋อที่เขาขายเป็นของเก่ามา
ไม่นะครับ
ขาย
เขาก็ซื้อรถขายรถดีเรามานี่เนี่ย
เหรอ
พอพอมีกำไรเราก็เอามา
อ๋อ
เราก็เอามาได้มั่งเราก็เอา
อ๋อ ซื้อมาขายไป
ซื้อมาขายไปครับ
อ๋อคล้ายๆว่าเราก็เออก็ต้องมีกำไรมีค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ
เราถึงจะอยู่ได้
ครับ
แล้วคราวนี้ ผมว่า มันก็เป็นข้อดีนะตรงที่ว่านี่มันก็เป็นข้อได้เปรียบผู้ปกครองท่านอื่นนิดนึงตรงที่ว่าเรามีทุนที่จะส่งลูกไป เล่นกีฬา เวลาแข่งกีฬาตามหมู่บ้านอะไรพวกนี้ แมนคุณแมนนี่ ออกค่าชุดค่าสมัครอะไรให้ทีมของลูกไหม
พอดีเขามีสปอนเซอร์อยู่แล้วครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
พอดีน้องวันมีสปอนเซอร์อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็เลยเราถึงจะออกให้ก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วนะ
ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ แต่ทราบมาว่าคุณแมนก็เล่นตะกร้อด้วยใช่เหรอ
อ๋อครับ
เออใครได้แชมป์ไหมฮะหมู่สามอ่ะ
ครับผม
อ่าเล่นอ่าได้แชมป์มากี่ปี
ประมาณสามปีติดกัน
โอ้โหชนะหมู่เก้าล้วนๆเลยป่ะ
ครับ
หมู่เก้านี่โอ้โหสิงสิงตะกร้อเลยนะ
ครับ
โอ้โหหมู่เก้าบ้านหนองอ้อนั้น
ครับ
เฮ้ยหนองอ้อนี่ดีจัง
น้องอ้อ
โอ้โหเนี่ยล้ม
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เล่นไม่ไหวแล้ว
<laughs> ล้มยักษ์ได้นะ
เล่นไม่ไหว
ตอนนี้อ่าน้องอาทิตย์ก็จะมาเป็นตัวแทนเรื่องฟุตบอลละ อ่าตอนนี้น้องอาทิตย์ก็ใกล้จะได้เวลาซ้อมปกติซ้อมบอลทุกวันไหม
ครับ
อ่าซ้อมทุกวันครับเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนที่สนามโรงเรียนประถมบ้านบึงพิไกรมีรู้กันหมดยังแล้วส่วนใหญ่รู้กันบ้างไหม
รู้ส่วนใหญ่
อ่าเพราะว่าเราเล่าสู่กันฟังเพื่อนๆกันนะ
ครับ
แล้วเพื่อนๆเราเขาว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ดีใจด้วย
เออ แล้วมีใครนึกอยากจะไปอย่างเรามีไหม
ก็มีครับ
มีเหมือนกันนะ เออ เออเหลือประมาณสักเออ เออใกล้ๆเวลาละเดี๋ยวใกล้เวลาที่น้องอาทิตย์ระยับจะไปซ้อมฟุตบอลแล้ว แล้วนี้เราก็จะให้น้องอาทิตย์ตั้งเป้าหมายว่า ตอนที่เราไปเรียนเนี่ย คิดว่า จะหลงแสงสีของกรุงเทพไหมหลงสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้มีที่เที่ยวเยอะมีเพื่อนเยอะ สถานที่อะไรต่ออะไรต่างๆสิ่งแวดล้อมอะไรเยอะคิดว่าเราจะหลงไปกับสิ่งเหล่านั้นไหม
ไม่ครับ
หน้าตาหล่อนี่มั่นใจนะ
ครับ
เออมั่นใจ <laughs> เพราะว่าหลายคนนี่เท่าที่ลุงเคยอ่านข่าวมาเหมือนกันบางครั้ง ตัวแปรมันก็มีเยอะเหมือนกันนะที่จะทำให้อนาคตของเยาวชนไปไม่ถึงฝั่งฝันก็มี เรื่องเหล้าสิ่งเสพติดยาเสพติดยาบ้ายาอีแล้วก็ สุภาพสตรีที่มาข้องแวะทำให้บอกว่าไม่ต้องไปซ้อมก็ได้วันนี้อะไรประมาณนี้คิดว่าถ้าเจอปัญหาอย่างนี้เราคิดว่าจะปรับใจได้ไหม
ได้
ได้นะ เออก็ขอให้โชคดีกันแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมโกมินทร์ มณฑาก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อของน้องอาทิตย์ระยับคุณแมนระยับแล้วก็น้องอาทิตย์ระยับด้วย ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมวิดีโอชุดนี้ ได้ ดูเป็นกำลังใจให้กับลูกๆและหลานของท่าน ลูกคนที่อยู่บ้านนอกตำบลคลองพิไกรอำเภอพนากาศจังหวัดกำแพงเพชร เขาก็มีความสามารถที่จะไปคัดตัวกับสโมสรใหญ่ๆและติดด้วย หวังว่าทุกท่านคงจะดูน้องอาทิตย์ระยับเป็นตัวอย่างรวมทั้งเพื่อนๆของเขาด้วย น้องอาทิตย์ระยับ ก็ฝากอะไรถึงผู้ชมนิดไหม ก่อนที่จะไปซ้อมฟุตบอล นิดเดียวก็ได้
ไม่มี
ไม่มีอะไรนึกอะไรไม่ออกนะเดี๋ยวเนี่ยเหมือนกับเรา ฝึกฝึกไว้เวลาเกิดไปเล่นแล้วนะเกิดมีผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์แถวกรุงเทพก็อาจจะเห็นแววเรามีความตั้งใจจริงอะไรเงี้ย ก็ขอโชคดีก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมโกมินทร์ มณฑาก็ต้องขอขอบคุณ ทั้งพ่อของน้องอาทิตย์ระยับคุณแมนระยับด้วยที่ ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่า ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับแล้วก็น้องอาทิตย์ด้วยนะครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ